สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนย้อนวีรกรรมแอ๊ด คาราบาวยืดอกรับแมนแมนเคยกระโดดเตะคนดูเหตุเป็นคนใจร้อนเกิดเป็นกระแสในโลกออนไลน์เมื่อทางน้าแอ๊ด คาราบาวเดือดกลางเวทีคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งในจังหวัดสุพรรณบุรีหลังจากถูกห้ามแสดงคอนเสิร์ตพร้อมกันนี้น้าแอ๊ดก็ได้ตะโกนเรียกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีขึ้นมาเคลียร์บนเวทีด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวทำเอาเกิดข้อสงสัยกันไปต่างๆนานาว่าเพราะอะไรถึงทำให้น้าแอ๊ด คาราบาวโมโหเดือดกลางเวทีคอนเสิร์ตได้ขนาดนี้มีประเด็นอะไรหรือเปล่าซึ่งย้อนกลับไปก่อนหน้านี้น้าแอ๊ด คาราบาวเคยให้สัมภาษณ์ในรายการคุยกับอุ๋ยที่มีอุ๋ยบุดดาเบสเป็นพิธีกรดำเนินรายการน้าแอ๊ดได้บอกเล่าเรื่องราวหกสิบแปดปีทั้งในเรื่องวงการบันเทิงชีวิตส่วนตัวจวบจนเรื่องของธรรมะและข้อสงสัยของหลายคนในวันที่เขาติดอันดับมหาเศรษฐีว่าอุดมการณ์ความคิดเปลี่ยนไปจากเดิมที่เป็นนักดนตรีเพื่อชีวิตเพื่อประชาชนและที่สำคัญได้เล่าย้อนไปสมัยเล่นดนตรีเมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วซึ่งพิธีกรได้ถามว่าเคยลงไปต่อยกับคนดูไหมน้าแอ๊ด คาราบาวได้เล่าถึงเรื่องนี้ว่าเคย สองสาม ครั้งโดดลงไปเตะน้าแอ๊ดเผยอีกสมัยก่อนเป็นคนใจร้อนเลยต้องใช้ธรรมะช่วยเยอะทุกวันนี้ถ้าไม่มีธรรมะมันไม่มีทางออกมันตันคือชีวิตคนเรามาถึงจุดหนึ่งถึงแม้คุณจะรวยล้นฟ้าล้นแผ่นดินคุณจะเก่งสามารถทำมาหากินแต่งเพลงร้องเพลงอะไรแต่ถ้าคุณขาดธรรมะเวลาชีวิตคุณมีอุปสรรคคุณจะไปไม่เป็นแล้วคุณจะเข้าหายาเสพติดเพื่อให้มันลืมไปซึ่งไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่เป็นการถมปัญหาเพิ่มเข้ามาอีกแต่ธรรมะถ้าเราเข้าใจมันจริงๆว่าคืออะไรแล้วก็ไปศึกษาใช้เวลากับเขาสักหน่อยรับรองคุณจะมีชีวิตที่ตามครรลองครองธรรมอุ๋ยบุดาเบสถามต่อว่าทำไมถึงอยู่กันมาได้นานขนาดนี้รวมถึงปัญหาภายในเคยทะเลาะกันไหมน้าแอ๊ดตอบว่าทะเลาะคือเราก็ต้องหาสมมติฐานของเหตุของมันคืออะไรสาเหตุส่วนใหญ่วงที่ทะเลาะกันหนึ่งผลประโยชน์สองขัดแย้งทางความคิดเรื่องของการแต่งเพลงและสามอาจจะมีเรื่องผู้หญิงมาเกี่ยวแต่สิ่งแรกที่หนักที่สุดเลยคือเรื่องเงินไม่ลงตัวอันนี้แหละที่ทำให้คาราบาวอยู่กันได้ทุกวันนี้การจัดการตามที่ใครทำอะไรมากควรจะได้มากใครอยู่ก่อนควรจะได้มากกว่าใครเข้ามาทีหลังควรจะได้น้อยกว่าแต่ไม่ใช่น้อยจนน่าเกลียดให้ทุกอย่าง balance ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ